สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม แปลงที่เราปลูกมะเขือเทศไว้นะคะ มะเขือเทศตอนนี้มีลูกดกเยอะเลยค่ะ ทำที่ให้เขาพิงด้วยนะคะ เวลาต้นเขาโดนลมโดนฝนจะได้ไม่ล้มค่ะ ชม ชมต้นแรกเลยค่ะ เพราะว่าลูกของเขาใหญ่มากค่ะ นี่ ต้นก็สูงกว่าเพื่อนด้วยนะคะ พันธุ์นี้มีลูกเล็กด้วยนะคะ นับได้แล้วทั้งหมดตอนนี้ก็หกลูกแล้วค่ะ ลูกใหญ่ก็สามลูกแล้ว ลูกเล็กๆก็ทยอยกันมา ก็คงจะได้กินอยู่นะคะ ผลผลิตของต้นนี้ก็โอเคค่ะ งามๆอยู่ค่ะ ถัดไปพวกนี้ก็ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ กำลังเล็กๆ ก็จะมีลูกใหญ่มาแซมของต้นนี้อีกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ต้นนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนต้นแรกนะคะ ก็ได้สองลูกแล้วค่ะ ถัดไปก็ดกค่ะ ดก ดก ดกจริงๆ ดกจริงๆค่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ฝั่งนี้ก็ดกเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือมะเขือเทศ ที่ปลูกในวงท่อซีเมนต์ค่ะ ไปดูฝั่งนี้กันนะคะ ชอบใจมากค่ะ กลิ่นของเขาหอมหอมค่ะ กลิ่นของใบมะเขือเทศ ผิวของเขานะคะ พอไปจับโดนเข้าแล้วหอมจริงๆค่ะ ต้นนี้มีสุกแล้วนะคะ ดกด้วยค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นริมสุด มีลูกสุก ให้ท่านผู้ชมได้ชมลูกสุกกันด้วยค่ะ ต้นนี้สุกสองลูกแล้วค่ะ อืม ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่มาชมสวนมะเขือเทศด้วยกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ